งชัย ชาแนล ครับธงชัย ชาแนล นะครับ มื้อนี้นะครับ มื้อนี้มีข่าว การ สอบท้องถิ่นนะครับ สอบท้องถิ่นมาฝากนะครับ มาฝาก นะครับน้องๆนะครับ หรือว่าลูกๆหลานๆนะครับ ที่จะสอบท้องถิ่นนะครับ ที่จะสอบท้องถิ่น นะครับ นะครับก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ช่องน้อยๆนั่นนะครับเด้อพอได้ แบ่งปันนะครับประสบการณ์ในการ สอบท้องถิ่นนะครับ ครับผมพอดีว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด นะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ธันวา นะครับผม วันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมนะครับ กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นนะครับ ได้ประกาศผลนะครับได้ประกาศผลนะครับ ผู้รับจ้างนะครับ ผู้รับจ้างในการจัดสอบ นะครับท้องถิ่นนะครับ รอบต่อไปนะครับ รอบต่อไปคือนะครับ มหาวิทยาลัยบูรพานะครับม.บูรพานะครับ ก็คือเป็นเจ้าเก่าในการเปิดสอบนะครับ เจ้าเก่าในการสอบนะครับ ในการสอบเมื่อปีหก หกเลยหก หก สามหกสี่มั้งครับ หกสามหกสี่หกห้าหกหกอ่าเป็นแม่นปีหกสี่นะครับ ส่วนแนวข้อสอบครับผมแนวข้อสอบก็น่าจะบ่ต่างนะครับน่าจะบ่ต่างจากข้อสอบชุดเก่านะครับข้อสอบเก่าที่ ทาง เมื่อสองปีนะครับ ประมาณสองปีที่แล้วได้เปิดสอบ นะครับ ได้เปิดสอบ นะครับ เพราะว่าเพราะว่าลักษณะนะครับลักษณะอ่า ลักษณะการออกข้อสอบของ มหาวิทยาลัยบูรพานะครับ จะเป็นการออกข้อสอบตาม ตามโครงสร้างของ อ่า เรื่องที่จะออกข้อสอบเลยนะครับ เรื่องที่จะออกข้อสอบเลย นะครับบ่ได้ซับซ้อนนะครับบ่ได้ซับซ้อนหรือว่ายุ่งยาก นะครับ สามารถนะครับดูแนวข้อสอบเก่านะครับนอกแนวข้อสอบเก่าเมื่อสองปีที่แล้ว นะครับ ได้ในการเตรียมตัวสอบนะครับ คาดการณ์นะครับ คาดการณ์คันสมมติว่าประกาศผู้ใด ประกาศผู้ใด รับจ้างแล้วนะครับประมาณมกรานะครับ ภายในเดือนมกรา น่าจะมีข่าวดีในการประกาศนะครับ รับสมัครนะครับประกาศรับสมัคร นะครับคันรับสมัครมกรานะครับ ช่วงประมาณมีนาเมษานะครับ มีนาเมษาจะได้มีการสอบท้องถิ่น นะครับ ผมทั่วประเทศนะครับ เอ่อก็ให้น้องๆนะครับน้องๆหรือลูกๆหลานๆหรือว่าคุณพ่อคุณแม่นะครับ ที่รับชม ในช่องธงชัย ชาแนลนะครับเอ่อ เตือนลูกเตือนหลานหรือว่าแนะนำลูกเต้านะครับ แนะนำลูกเต้าลูกหลานให้เริ่มอ่านหนังสือได้แล้วนะครับ จะมีการสอบนะครับสำหรับผู้มีบุตรปตรีป โทปวส ปวชนะครับ สามารถ เตรียมตัวสอบได้นะครับ นะครับในการในการสมัครสอบก็น่าจะแบ่งเป็นเขตคือเก่าล่ะครับในเขต เอ่อเป็นเพจภาคนั้นภาคนั้นภาคนั้นเป็นเขตหนึ่งเขตสองเขตหนึ่งเขตสองนะครับเป็นแล้วก็ในช่วงมกรานี่เขาก็สิสรุปตำแหน่งที่จะเปิดสอบนะครับ สรุปตำแหน่งที่จะเปิดสอบนะครับสรุปแล้วก็สิเปิดประมาณ แล้วเอ่อปลายเดือนแล้วครับรอฟังข่าวดีครับรอฟังข่าวดีนะครับ ก็บ่น่าจะเกิน เมษาพฤษภานะครับในการสอบท้องถิ่นให้แล้วเสร็จนะครับผม นะครับเท่าที่เท่าที่ประสบการณ์ผมเคยสอบมานะครับประสบการณ์ผมเคยสอบ นะครับในส่วนของ อ่าเขตเขตเขาจะแบ่งเป็นเขตมาภาคนั้นภาคนี้เป็นเขตหนึ่งเขตสองนะครับส่วนมากผมเท่าที่ผมเห็นนะเมิดบัญชีนะครับอันนี้คือในเป็นการแนะนำเนาะ เมิดบัญชีไว้นะครับเท่าที่ผมเห็นก็มีในส่วนของภาคกลางนะครับ ภาคกลางภาคตะวันออกนะครับโซนกลางโซนตะวันออกนะครับหมดบัญชีไวมากนะครับ คือเรียกหลายนะครับ คือเรียกหลาย นะครับ ในส่วนของภาคอีสานนะครับภาคอีสานก็ เรียกอยู่ครับแต่ว่าก็ เบิ่งแล้วมันมันมันบ่ค่อยหมดบัญชีแหมครับมันบ่ค่อยหมดบัญชีก็เขาก็ทยอยเรียกเนาะ แต่ว่าในส่วนของภาคกลางโอ้ยเบิดครับ ตำแหน่งใดที่ประมาณจัก ร้อยกว่าคนสองร้อยนี่โอ้โหหมดบัญชีครับบ่พอสองปีแล้วครับ เรียกปึ๊บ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 นะครับ เพราะว่าส่วนมากผมก็ว่าทางปุ่นแล้วใหญ่มาหลายใหญ่ครับ ปีสองปีเขาก็พากันใหญ่แล้วนะครับตำแหน่งก็เลยบางหลาย นะครับผมก็ขอให้เตรียมตัวนะครับเตรียมตัวสอบกันเลยครับเพราะว่า มีสอบแน่นอนครับท้องถิ่น ปีนี้นะครับแล้วก็ แห่งเป็นข่าวดีสำหรับ วงการข้าราชการเนาะเพิ่นเพิ่นก็สิปรับเงินเดือนเพิ่มให้นะครับ ปรับเงินเดือนเพิ่มให้นะครับ เพราะว่าคันคันคันเบิ่งจาก แนวทางนะครับ รวมไปฮอดพนักงานราชการนะครับพนักงานราชการ ก็สิขึ้นให้คือกันครับ ปกติแล้วแต่ก่อนนี่ปริญญาตรี หมื่นห้าพัน นะครับ พนักงานราชการถ้าวุฒิปริญญาตรีนะครับวุฒิปริญญาตรีนี่สิ มากกว่าข้าราชการนะครับมากกว่าข้าราชการ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ ข้าราชการ หมื่นห้าพัน พนักงานราชการ หมื่นแปดพัน นะครับ ที่นี่คันสมมติว่า ข้าราชการ หมื่นแปดพัน นะครับ หมื่นแปดพัน พนักงานราชการบรรจุปริญญาตรีนะครับวุฒิปริญญาตรี ต้อง สองหมื่น นะครับประมาณ สองหมื่น เออก็ถือว่าเงินเดือนสูงนะครับ เงินเดือนสูงกับการแข่งขันก็สูงกัน นะครับ ผมก็ว่ามันมันก็บ่เฮ็ดงานก็บ่ได้ต่างกันนะครับเฮ็ดงานก็บ่ได้ต่างกันพนักงานราชการเพิ่นก็ มีหน้าที่เพิ่นเฮ็ดคือกันนะครับ นะครับ กรณีได้เครื่องราชนะครับเครื่องราชข้าราชพนักงานราชการก็ได้คือกันนะครับก็ได้สามารถได้เครื่องราชคือกันครับ ทำงานติดต่อกันห้าปีนะครับห้าปีนะครับขอเครื่องราชได้ นะครับอันนั้นก็ต้องไปเบิ่งเงื่อนไขนะครับเงื่อนไขว่า อยู่ห้าปีตำแหน่งนี้ตำแหน่งนี้สิได้ชั้นใดนะครับ นะครับ อันนี้ครับผู้ขากำลังฟิงไฟนะครับว่ามันฟิงไฟมันก็ฮ้อนฮ้อนหนาวแน่น้อยนะครับนั่งฟิงไฟ พอดีว่ามีข่าวด่วนนะครับข่าวด่วนสิมาแจ้งนะครับ มาแจ้งนะครับ มาแจ้งกับผู้ที่สนใจครับสนใจสอบท้องถิ่นนะครับ สอบท้องถิ่นก็ให้ได้เตรียมตัว นะครับ ผมได้เตรียมตัว เพราะว่าเดี๋ยวก็สิเปิดสอบแล้ว แล้วก็อย่าลืมว่านะครับภาคกท้องถิ่นก็ครับถ้าใครผ่านก็สามารถใช้นะครับใช้สอบได้ไปตลอดนะครับ คล้ายๆกับ ภาคกของกพครับ ภาคกท้องท้องถิ่นก็คือกันนะครับ ก็สามารถใช้สอบได้ไปตลอดคือกันนะครับ มื้อนี้ก็อากาศดีครับผม อากาศดีกันนั่งผิงไฟ ครับนั่งผิงไฟ ครับ หน่อยใช้ข่อยสั้น นั่งผิงไฟ อากาศก็เย็นๆหนาวๆ ครับ ก็เลยเอาข่าวมาบอกเราเก้าสิบ นะครับ ให้กับ น้องๆนะครับให้กับพี่ๆนะครับ หรือว่าพ่อแม่พี่น้องนะครับ เอฟ ซี ธงชัย ชาแนลนะครับ ช่องที่มีสาระแน่บ่มีสาระแน่นะครับกระทนเบิ่งเอาครับผม ทนเบิ่งเอา นะครับ ขันฮอดยามสอบนะครับ ก็มาแบ่งปันน้องๆนะครับเนาะ แล้วก็ ก็ติดตามไว้นำครับ เพราะว่าลางเทื่อนะผมก็เอาสิสิสรุปข้อสอบนะครับ สรุปข้อสอบแนวข้อสอบวิชาต่างๆนะครับ ลงใน YouTube นะครับ เพื่อที่จะเป็นการย้ำเตือนของเจ้าของนะครับ หรือว่าแบ่งปัน ครับแบ่งปันน้องๆ นะครับ น้องๆที่จบใหม่นะครับ เพื่อที่ผู้ใดนะครับที่อยาก ทำงานราชการนะครับ ก็สามารถมาเบิ่งข้อสอบหลายช่องก็ได้ครับบ่อึดครับซุมื้อนี้ หลายๆช่องที่เขามีการสรุปนะครับ การสรุปเนื้อหานะครับ แต่ว่าผมก็เอาจากประสบการณ์โดยตรงนะครับ ประสบการณ์โดยตรงนะครับ ที่เจอข้อสอบมานะครับเจอข้อสอบมานะครับ คันสอบรู้เท่าใดแฮ่งรู้นะครับ ว่าเนื้อหาสาระ สิออกอิหยังนะครับข้อสอบเนื้อหาสาระสิออกอิหยัง นะครับ ช่วงมกราช่วงมกรานี่ ผมรู้สึกว่าตำแหน่งก็จะเยอะขึ้นนะครับตำแหน่งที่จะเปิดสอบนะครับ สามารถอาจจะหลายขึ้นกว่าเก่า นะครับ เพราะว่าตอนมันมันตอนแรกมันก็สิมี ที่บ่เปิดสอบเนาะ ความน่าจะเป็นที่บ่เปิดสอบก็มีนักจัดการ นักจัดการงานทั่วไปเนี่ย อาจสิบ่เปิดสอบเพราะว่าบ่ทันเบิดบัญชีเนาะแล้วก็เจ้าพนักงานธุรการนะครับพวกนี้ หรือว่าจะเป็นนักวิเคราะห์นะครับโอ้แม่นนักวิเคราะห์บ่ฮึ ก็ หลายๆตำแหน่งครับ ผมก็บ่ได้มั่นใจคือกัน แต่ว่าคันคันฮอดช่วงมกรากุมภานี่ครับ ผมว่า น่าจะมีตำแหน่งเพิ่มขึ้นนะครับสำหรับ ให้ทุกๆท่านได้เลือกสอบนะครับ แต่ว่าที่ขาดบ่ได้เลยก็ ที่ขาดบ่ได้เลยก็พยายามนะครับ พยายาม อ่านข้อสอบเก่านะครับเฮ็ดอ่านหนังสือนะครับ อ่านหนังสือ เตรียมไว้เลยครับ เตรียม มีสอบแน่นอนครับมีสอบแน่นอน นะครับ เตรียมพร้อมไว้นะครับ เตรียมพร้อมไว้มีชัยไปกว่าครึ่งครับ นะครับผมสุดท้ายนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe นะครับเด้อช่องเล็กๆของเรา นะครับ จะเอาความรู้เอาความบันเทิง หรือว่าเอาความไร้สาระมาบอก นะครับผม ยังไงก็สวัสดีครับ